เอ้าเรียบร้อยโควาซิช โอ้ เยตตามอนโอ้เปอร์เซ็นต์ชนะลิเวอร์พูลสามสิบเก้าครับผมส่วนเปอร์เซ็นต์ชนะเชลซีสามสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลบุกมาเป็นชุดเลยครับผม โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาลิเวอร์พูลมันอะไรอย่างวะเนี่ยเฮ้ย แต่มุมครั้งแรกของ ลิเวอร์พูลครับผม โอ้นูนเยสอ๋อซิมิกัสเปิดไอ้เหี้ยมันทรงมันคล้ายกันเลย ไอ้เหี้ยซิมิคาสมึง มึงได้ลงได้ยังไงกูถามจริงกูงงมากโอ้โห มึงเอาคูคูเรย่าไปคุมโจยมาติป โอ้ฟอร์บินโยเอาอีกแล้วครับ ลิเวอร์พูลเริ่มมาเป็นชุดครับผมก่อนหมดเวลาโอ้โหถือว่ามันจัดนะฮะ เชลซีมีโอกาสขึ้นนำก่อนนะครับผมจากลูกยิงแบบโอ้โหยัดเข้แบบเต็มข้อของลิสเจมส์นะครับผมแต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะฮะในจังหวะก่อนหน้านั้นแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเพิ่งมาเครื่องติดนะครับผมช่วงท้ายครึ่งแรกนะฮะก่อนที่จะกระหน่ำกระหน่ำแบบใส่เชลซีนะครับผมจนแบบโอ้เชลซีงงหัวงงหัวมาขึ้นอ่ะจนแบบหมดเวลาเฮ้ยถือแต่กองหลังเชลซีถือว่าเล่นเกมรับได้แบบเป็นระบบนะครับท่านผู้ชม เอา อือหือโอ้โห ยังไงเอ้า โคซิตโอ้โหยิงนกตกปลายเฮียโควาซิตโอ้โหเสียของชิบหาย โอ้มาแล้วติดเครื่องครับไคฮาวเวต เอ้าเรียบร้อยโอ้โห เหมือนจะยิงบดีแต่ก็นำแล้วครับผม ก่อนจะยิงได้แม่งโอกาสมึงมีเยอะชิบหายอะเชลซีแต่แบบ จบสกอร์บดีโอ้โหเอาแล้ว วี เอ อาร์ แฮนด์บอลชัดเจน ข่วยถอกกูใส่สกอร์ไปแล้วไงกูเฮไปแล้ว ล้ำแน่เอะฟาวครับแฮนด์บอลครับผมแม่งโดนแขนเต็มๆแม่งเฮ้ยเซ็งมาก
No.
เสมอศูนย์ศูนย์ครับท่านผู้ดูผลเสมอก็ถือว่าบ่เสียหายนะครับผมแล้วก็เป็นการทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแบบมีคะแนนจี้แมนยูนะครับผมแค่นี้ก็ดีใจละ โอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ